แรงกายมีวันหมด แต่ความคิดสร้างเงินไม่มีวันจบ เป็นคำพูดที่ทรงพลังและสะท้อนสัจธรรมของการสร้างความมั่งคั่งในยุคสมัยใหม่ได้อย่างลึกซึ้ง เรามาขยายความหมายในแต่ละส่วนกันครับ ส่วนที่ หนึ่ง แรงกายมีวันหมด ส่วนนี้พูดถึงการสร้างรายได้ที่ต้องใช้เวลาและพละกำลังของเราโดยตรง หรือที่เรียกว่า รายได้เชิงรุก หรือ Active Income ซึ่งมีข้อจำกัดที่ชัดเจนและหลีกเลี่ยงไม่ได้ สาม ประการคือ ข้อจำกัดด้านเวลา ในหนึ่งวันเราทุกคนมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน เราสามารถทำงานได้เต็มที่ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง ไม่สามารถทำงานเพื่อแลกเงินได้ตลอดเวลา รายได้จึงถูกจำกัดด้วยกรอบของเวลา ข้อจำกัดด้านสุขภาพและอายุ เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายจะเริ่มเสื่อมถอย ความแข็งแรงลดลง อาจจะป่วยได้ง่าย ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานลดลง หรืออาจถึงขั้นทำงานไม่ได้เลย หากเราป่วยหรือหยุดทำงาน รายได้ก็จะหยุดตามไปด้วย ข้อจำกัดของการเติบโต รายได้จากการใช้แรงกายมักจะเติบโตในรูปแบบเส้นตรง หรือ Linear Growth คือทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย ถ้าอยากได้เงินเพิ่มก็ต้องทำงานหนักขึ้น หรือนานขึ้น ซึ่งมันมีเพดานของมันอยู่ ตัวอย่างเช่น พนักงานรับจ้างรายวัน พนักงานเงินเดือน ฟรีแลนซ์ที่รับงานเป็นชั่วโมง เกษตรกรที่ต้องลงแรงเอง พนักงานขับรถ ส่วนที่ สอง แต่ความคิดสร้างเงินไม่มีวันจบ ส่วนนี้พูดถึงการใช้สติปัญญา ความรู้ และความคิดสร้างสรรค์ เพื่อสร้างสินทรัพย์ หรือ asset ที่สามารถผลิตกระแสเงินสดให้เราได้ หรือที่เรียกว่า รายได้เชิงรับ หรือรายได้ที่ขยายตัวได้ ซึ่งมีศักยภาพที่ไร้ขีดจำกัด ไร้ขีดจำกัดด้านเวลา ความคิดที่ดีหนึ่งครั้ง สามารถสร้างสินทรัพย์ที่ทำงานแทนเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ แม้ในเวลาที่เรากำลังนอนหลับ พักผ่อน หรือไปเที่ยว ไร้ขีดจำกัดด้านกายภาพ ความคิดไม่เคยแก่ ไม่เจ็บป่วย และไม่เหนื่อยล้า ยิ่งใช้ยิ่งฝึกฝน ก็จะยิ่งเฉียบคม และพัฒนาต่อไปได้เรื่อย ๆ ตลอดชีวิต ศักยภาพการเติบโตแบบทวีคูณ หรือ exponential growth ความคิดสามารถสร้างระบบ นวัตกรรม หรือทรัพย์สินทางปัญญาที่เติบโตได้แบบก้าวกระโดด ไม่ได้ผูกติดกับเวลาที่เราลงไปโดยตรง ตัวอย่างการใช้ความคิดสร้างเงิน การลงทุน ใช้ความรู้และความคิดวิเคราะห์หุ้น กองทุน หรืออสังหาริมทรัพย์ ให้เงินทำงานสร้างผลตอบแทน ทรัพย์สินทางปัญญา นักเขียนเขียนหนังสือหนึ่งเล่ม แต่สามารถรับค่าลิขสิทธิ์ได้ตลอดชีวิต โปรแกรมเมอร์ สร้างแอปพลิเคชันหนึ่งครั้ง แต่มีคนดาวน์โหลดและสร้างรายได้ต่อเนื่อง ยูทูบเบอร์หรือคอนเทนต์ครีเอเตอร์สร้างคลิปวิดีโอหนึ่งคลิป แต่สามารถสร้างรายได้จากยอดวิวและโฆษณาไปได้เรื่อยๆ การสร้างธุรกิจที่เป็นระบบ ใช้ความคิดวางระบบธุรกิจขึ้นมา เพื่อให้ธุรกิจสามารถดำเนินต่อไป และสร้างกำไรได้ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปบริหารจัดการทุกขั้นตอนด้วยตัวเอง สรุปหัวใจสำคัญ แรงกายคือการที่เราทำงานเพื่อเงิน ความคิดคือการสร้างวิธีให้เงินทำงานเพื่อเรา คำกล่าวนี้ไม่ได้หมายความว่าแรงกายไม่สำคัญ ในช่วงเริ่มต้นของชีวิต คนส่วนใหญ่ต้องใช้แรงกายและเวลาเพื่อสร้างทุนรอนและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แต่เป้าหมายระยะยาวคือการเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนจากผู้ใช้แรงไปเป็นผู้ใช้ความคิด ดังนั้น การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดจึงไม่ใช่การออมเงินเพียงอย่างเดียว แต่คือการลงทุนในความรู้และทักษะเพื่อพัฒนาความคิดของเราให้เฉียบคม เพราะมันคือเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งชิ้นเดียวที่ไม่มีวันเสื่อม และสามารถสร้างเงินได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด
เรื่องเล่าช่างไม้สองรุ่น ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีช่างไม้ฝีมือเอกชื่อ ลุงสมชาย เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่ออกจากมือของลุง ล้วนแต่เป็นงานศิลปะ แข็งแรง ทนทาน และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ผู้คนจากต่างเมืองต่างเดินทางมาสั่งทำโต๊ะ ตู้ เตียง จากลุงสมชายโดยตรง ลุงสมชายทำงานหนักทุกวัน ตั้งแต่เช้าจรดค่ำ มือของลุงหยาบกร้าน และหลังเริ่มโค้งงอตามอายุ แต่ลุงก็ภูมิใจในผลงานและรายได้ที่เลี้ยงดูครอบครัวมาได้ทั้งชีวิต ลุงมักจะสอนหลานชายชื่อเอกว่าจำไว้นะเอก ต้องขยันทำงาน ใช้แรงของเรานี่แหละสร้างตัว เอกเป็นเด็กหนุ่มที่ชื่นชมในฝีมือของลุง เขามาช่วยงานที่โรงไม้เป็นประจำ และเรียนรู้ทักษะการทำไม้จนชำนาญไม่แพ้กัน แต่เอกสังเกตเห็นบางอย่าง รายได้ของลุงมีเพดาน ไม่ว่าลุงจะขยันแค่ไหน ในหนึ่งเดือน ลุงก็ทำโต๊ะได้แค่ สามถึงสี่ ตัวเท่านั้น รายได้จึงถูกจำกัดอยู่แค่นั้น สุขภาพที่ถดถอย เอกเห็นลุงปวดหลังบ่อยขึ้น มือเริ่มสั่น และทำงานได้ช้าลง เขากังวลว่าถ้าวันหนึ่งลุงทำงานไม่ไหว ครอบครัวจะทำอย่างไร ความรู้ที่อาจสูญหาย ฝีมือและลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของลุง อยู่ที่ตัวลุงคนเดียว ถ้าไม่มีลุงก็ไม่มีใครทำแบบนี้ได้อีก วันหนึ่ง เอกจึงเข้าไปคุยกับลุงสมชาย เอก ลุงครับ ถ้าเราลองเปลี่ยนวิธีทำงานกันดูไหมครับ ลุงสมชาย เปลี่ยนยังไง งานไม้ก็ต้องใช้มือทำแบบนี้แหละ มันคือศิลปะ เอก ผมไม่ได้หมายถึงให้เลิกทำครับ แต่ผมคิดว่า ความคิดของลุงมีค่ามากกว่าแรงของลุงเสียอีก เอกเริ่มอธิบายแผนของเขา เขาไม่ได้ต้องการเปิดร้านแข่งกับลุง แต่เขาต้องการสร้างสินทรัพย์จากความคิด ขั้นตอนแรก เอกใช้เวลาหลายสัปดาห์นั่งดูและจดบันทึกขั้นตอนการทำเฟอร์นิเจอร์ของลุงสมชายทุกชิ้นอย่างละเอียด แล้วนำมาวาดเป็นพิมพ์เขียว Blueprint ที่ใครๆก็สามารถทำตามได้ ขั้นที่ สอง เขาสร้างเว็บไซต์ง่ายๆขึ้นมา แล้วนำพิมพ์เขียวเหล่านี้ไปขายในรูปแบบไฟล์ดิจิทัล ในราคาที่ไม่แพง พร้อมกับสร้างวิดีโอสอนเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ ของลุงสมชายประกอบ ขั้นที่ สาม เขาได้สร้างชุดคิท ดี ไอ วาย โดยตัดไม้ตามแบบเตรียมไว้ให้พร้อมอุปกรณ์ แล้วส่งขายให้คนที่อยากลองทำเฟอร์นิเจอร์ด้วยตัวเองที่บ้าน ตอนแรก ลุงสมชายก็ไม่เข้าใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ลุงสมชาย อายุมากขึ้น ทำงานได้น้อยลง รายได้จากการรับงานก็น้อยลงตามไปด้วย เอก เว็บไซต์ของเขาเริ่มเป็นที่รู้จัก พิมพ์เขียวและชุดคิทถูกสั่งซื้อจากทั่วประเทศ แม้ในเวลาที่เขานอนหลับ เงินก็ยังไหลเข้าบัญชี ความคิดของลุงสมชายที่ถูกแปลงเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลกำลังสร้างเงินอย่างไม่หยุดหย่อน สุดท้าย เอกสามารถสร้างรายได้มากกว่าที่ลุงสมชายเคยทำได้ทั้งเดือน โดยใช้เวลาทำงานน้อยลง เขานำเงินส่วนหนึ่งมาดูแลลุงสมชายอย่างดี และยกย่องให้ลุงเป็นปรมาจารย์ผู้ออกแบบของแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ของเขา วันหนึ่ง เอกพูดกับลุงสมชายว่า เห็นไหมครับลุง แรงกายของลุงมีวันหมด แต่ความคิดและภูมิปัญญาของลุงที่ผมนำมาต่อยอด มันสร้างเงินให้เราได้ไม่มีวันจบจริง ๆ บทสรุป เรื่องราวนี้สอนให้เรารู้ว่า แรงกายคือรายได้เชิงรุก Active Income ลุงสมชายใช้เวลาและพละกำลังของตัวเองเพื่อแลกกับเงินโดยตรง เมื่อหยุดทำหรือทำได้น้อยลง รายได้ก็หยุดหรือลดลงตามไปด้วย มันมีขีดจำกัดด้านเวลาและสุขภาพ ความคิดคือการสร้างสินทรัพย์ Asset Creation เอกไม่ได้ขายแรงงานของเขา แต่เขาขายระบบและทรัพย์สินทางปัญญา พิมพ์เขียว วิดีโอ แบรนด์ ทรัพย์สินเหล่านี้ทำงานสร้างเงินแทนเขาได้ตลอดเวลา โดยไม่ขึ้นกับว่าเขาจะต้องลงแรงทำเองทุกครั้งหรือไม่ นี่คือพลังของรายได้ที่ขยายตัวได้ Scalable Income ความคิดคือการต่อยอดไม่ใช่การทดแทน เรื่องนี้ไม่ได้ดูถูกคุณค่าของแรงกาย หรือการทำงานหนัก เพราะทักษะและประสบการณ์ของลุงสมชายคือรากฐานที่สำคัญ แต่เอกใช้ความคิดมาต่อยอดรากฐานนั้นให้เติบโตอย่างยั่งยืนและไร้ขีดจำกัด ดังนั้น หัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนมุมมองจากการเป็นผู้ลงแรงทำไปเป็นผู้สร้างระบบและทรัพย์สิน โดยใช้แรงกายและประสบการณ์ในช่วงแรกของชีวิต เพื่อสร้างทุนและความรู้ แล้วใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อออกแบบอนาคตทางการเงินที่มั่นคงและเป็นอิสระอย่างแท้จริง